สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองคล้านะครับตำบลด่านช้างอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัด นครสวรรค์นะครับ สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง หลายอย่างอยู่ลูก
ส่วนผ้าสามสีผูก ช่อฟ้า
โอ้สถานที่หมองเบิ้งหมอลำไม่อากาศยังดีเลยพี่น้องครับ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป นะครับ
เก้าสิบเก้าบาท
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ได้ครับ สวัสดีครับพวงมณี ได้ เครื่องในหมูมาให้ทีมงานเมนจ้ะ
พอนนท์มาเดี๋ยวพอนนท์มาแล้ว
เป็นจังใด บรรยากาศ
สถานที่ดี
โอเคครับสถานที่ดีมากเลย
เนาะ
จะเข้าไปจับจองเป็นเจ้า
แอบเอาแอบแน่ดิ
เดินดีข้างหลังก็เดินดี
เดินดีครับ
ตัดต้นไม้เพื่องานเขาเลยโดยเฉพาะเลย
เอาบ่
จริงๆว่าแมนเดินเล่นมาต้นไม้หลาย
อื ม เพิ่นเฮ็ดบุญนี่เนาะ ฉลองโบสถ์นี่เนาะ
ฉลองโบสถ์ยกช่อฟ้า
โอ้ยกช่อฟ้า
แม่งให้ดีครับพ่อ
เฮ็ดเร็วๆต้องฉลองอีกเทื่อนึงเด้เนาะจ้างสาวน้อยอีกเนาะ
จ้างสาวน้อยอีก
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปเพิ่นก่อน
จ้าพ่อ
ครับ เรียวเอ้ยเรียว สวัสดีครับมา ดูหมูอะไร อันนี้เครื่องในล้วนๆ <laughs> โอ้ แฟนเจ๊ก่อนไหม เอ้ยต้มยำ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  ต้มยำต้มยำสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่ โอ้เอามาต้มใส่พอดีละ อันนี้ไอ้ที่ทุกอย่างเครื่องในมาเลย
ไม้ธูปเทียนทองกันก่อน
นี่ครับโอ้พี่น้องมาปูสาดปูเทียร้อนแล้วครับ
วันสำคัญอีกวันหนึ่งของวัดหนองค้า คือวันยกช่อฟ้า
สวัสดีครับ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  ป้านมาแต่เว้นแต่บัดนี้
โอ้รอรอกว่า
<laughs>
โทรทัศน์
เมียอยู่ไสครับเนี่ย
ใกล้ๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆ
เอาอยู่นี่เพิ่นเว้าลาวติ
โอ้มีหลายภาษา
โอ้ยหลายภาษา
มีมีทุกอย่าง
แม่นบ่
จะได้ร่วมกันทำพิธีกรรมยกช่อฟ้าโล้านนาของวัดหนองค้ากัน
ลาว
อันนี้แฟน
ไปซื้อ
ตัวยงเลยได้นี่
ไปซื้อของกับจักกี้เว้าไทยคือเว้าลาวใส่เพิ่นย่านเพิ่นฟังโตบ่รู้เรื่อง อืมเป็นลาวฟังลำเฮานี่แหละว่าติ อื
นี่พื้นเพพ่อแม่มาจากสารคามเพื่อมาปีปทุม
ม โอ้บ้านพระเอกวัดศิวดลนั่นน่ะ ครับ
หรือ จะคล้องผ้าสามสีของพวงมาลัยได้
ครับ มื้อนี้บัตรจักบาทบุครับเนี่ย
นี้เราเปิดโอกาสให้
ร้อยห้าสิบบาท
สาธุชน
เอาเบิ่งจนแจ้งบ่เด้อแม่จังเมื่อโดนๆได้มาเที่ยครับ ครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องมาอีกจักหน้อยนี่แหละครับ ผมออกมาก่อน
มีโอกาสเอาแวะกันเข้ามาว่าหนึ่งน้อง
<laughs> ครับ
เพื่อมาร่วมบุญกัน
นี่เดินทางไกลมาสามร้อยกิโลนะครับ เอาอันนี้ก็อีกจักหน้อยก็เลี้ยวแล้วครับ
วันนี้
จากกินซ่ามาเลยนะครับ
ของการจัดงานยกช่อฟ้าโบสถ
ไอ้
ตรงลานนา
ปิดสังกะสีเลยครับ โอ้เดี๋ยวต้องล้อเอารถอันนี้เข้าไปก่อน ต้องอ่าต้องเว้นตรงนี้ไว้ก่อน
คงยังไม่มีวัดหนึ่งวัดใดที่ก่อสร้างตรงลานนาวัดของช้างก็เป็นวัดแรกที่ได้ก่อสร้างโบสถตรงลานนาเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนคนใจบุญคนใจดีไปกราบไปไหว้หลวงพ่อพระประธานในโบสถหลวงพ่อ
แล้วก็มีลพบุรีอีกสองคิวนะครับ
ที่เราได้ต่อกันไว้
แล้วก็หยุดเดินทางหนึ่งวันจะไปบุรีรัมย์นะครับฝากพี่น้องใกล้ใส่ไปหัน
เราก็บูชา
นะครับ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ
โพเงินโพทองครับโพทองปักให้พ่อโพเงินปักให้แม่วันนี้เราได้มีโอกาสแล้ว ที่จะระลึกนึกถึงคุณงามความดีของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปักให้พ่อสักแบงค์ใส่ให้แม่สักใบคงไม่เหลือบากกว่าแรง
โอ้โอ้โอ้
ดังนั้นวันนี้สาธุชน
ตุ่มไปเพราะมันลูกมันเต้าเลยจีเนี่ย
ใจบุญคนใจดีคนมีน้ำใจคนสวยผู้ใจดี
มี
รู้จักใช่รู้จัก
เศรษฐีผู้ใจบุญ
ได้ตุ่มกินบุเลยกินน้ำมาซื้อไหม
สารลานบุญ
ว้า
เราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
แอนวะ ได้ตุ่มกินเอาบุเลยกินน้ำซื้อไหมโอ้ลงไฟแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย
นี่ก็หมดจุดนี้ก็มีเดินผ่านไปเลยกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกี้ อัน เอาอีกไงเนี่ยมือแรงนวด
เอาเดินเลยเลือดเอาไหนเอาหลัง
ทั้งหลังทั้งหลัง
จังม่วงขอบเก่า
พูละอุงอิงเช็คเช้าแล้ว ครับ ได้ครับ
หน่อยเนาะปากขวานิดนึง
โอ้รถนางเอกมาแล้วออมแอมละไมแสงทองสุสายใย เพชรบ้านแพง วันนี้ก็น่าสิสอดแจ้งนะครับ
พี่สม
โอ้เฉลียวไหม แต่ยางยางธรรมดาคันเห็นกล้องเรียนเลี้ยวดิ เออ เออเร็วเร็ว นี่แหละครับ งาน ต่างจังหวัดนะครับพี่น้องมาปูสาปูเสียล้อตะเวน นะครับ หมอลำเห็นก็ดีใจเด้บ่นาล่าล่ะมีคนมาเบิ่งแค่ละ นะครับ
ไปล่ะ แบ่งบ่
แบ่ง
ขอขอเรียกมันเลย ถามเขาดิสอบถามตามก็มีไม่มีโอ้เล่นมา รับไม่ได้กรรมการจะเป็นอาบัติต้องไปดู รอพ่อไปดู
โอ้โห นอนสันขาโอ้คือนอน สูตรบรรยากาศดีแท้
โอ้ยสุดบรรยากาศดีแล้วเนาะ
เออ
สบายสบาย
เออบอกบรรยากาศเงียว
ตากันเด้ พูดโฮมกันสักพุ่น พวกมันนี่เป็นคนสัก
คอยไปเบิ่งคลิปแล้ว คอยหัวแล้วคอยเบิ่งจนจบ
เป็นตะเบิงเด้
เออ
แล้วข้อก็ข้อเทนข้อเทนจังได้เหม็นว่าสัตว์
เปียกเอรี่ฮอดขาจริงอันนึง
วันนี้เลิกตีสาม
เอาที่สามดิบ่แกล้งกันวะ
ไม่
อืม
เพิ่นให้เลิกตีสามเพราะว่า
กำลังงาม
ตอนเช้าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น
ข่อยว่ากำลังงาม
ใครมาใครก็
เมื่อสองร้อยกิโลพุ่น
จะได้
ทุอีหยังเนี่ยไม่นุ่ย
ผลกันเป็น พันรถเลย
ป้าดมันก็เฮ็ดมาให้ดีแท้
เที่ยวแห้งจังไปเฮ็ดจังได๋กินแล้ว
หนึ่งซะแล้วต้มซะก๋วยเตี๋ยว โอ้ เกี่ยวพันใส่หมูยังที่บ่
ปัญญา บูชาดอกไม้กันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล
เป็นยังป๋า สวัสดีครับนี่ยังนั่น
ไปวัดหนองค้าได้ทำบุญกันแล้วยัง
โอ้เจ้าฮั่น ครับ เสียบก็ต่อยบ่
หมอลำอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ไม่มีโอกาสทำบุญทำกันก่อนที่เออทำกันก่อน
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ